สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นอัมพาตเป็นช่วงๆนะครับ คืออยู่ๆก็เป็นอัมพาตขึ้นมาเลยนะครับ เป็นทั้งตัวเคลื่อนไหวไม่ได้นะฮะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีการออกกำลังกายมาก กินอาหารบางชนิดเข้าไปนะครับ โดยเฉพาะอาหารมื้อใหญ่ๆที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆกินข้าวเหนียวเข้าไปแล้วอยู่ๆเป็นอย่างนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็อยู่ๆมันจะเป็นก็เป็นก็เป็นได้นะครับ ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าจริงๆมันใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับ ที่ประเทศไทยก็เจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรนะครับ ในหมู่แพทย์เนี่ยก็จะทราบกันดีว่าโรคนี้มันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ กลุ่มอาการนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า periodic paralysis นะครับ periodic ก็คือเป็นช่วงๆ เกิดเป็นช่วงๆ ช่วงเวลานะครับ แล้วก็ paralysis นี่ก็คือการเป็นอัมพาตนะครับ โดยคนกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อมีตัวกระตุ้นบางชนิดนะครับ ก็จะทำให้เขาเกิดอัมพาตขึ้นมา หมายความว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวแขนและขาได้นะครับ แต่ว่ายังสามารถกรอกตาไปมา สามารถพูดได้อยู่ สามารถแสดงสีหน้าอารมณ์ได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังหายใจได้นะฮะ แต่ว่าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับ โดยการที่เป็นอัมพาตแบบนี้เนี่ยก็มีได้ตั้งแต่หลักเป็นนาทีจนถึงหลักเป็นวันเลยนะครับ ที่เคลื่อนไหวไม่ได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าเราจะคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวได้นะครับ เหตุผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นโดยส่วนหนึ่งของร่างกายซึ่งเรียกว่า channel นะครับ มันจะเป็นช่องทางซึ่งอนุญาตให้ไอออนของร่างกายนะครับ คือพวกโซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียมต่าง ๆ เนี่ยผ่านเข้าออกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าช่องทางไหนมันเสียนะครับนะช่องทางบางอันมันเสียปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการบางอย่างขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเป็นช่องทางไหน แต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยวิธีในการดูแลรักษาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ กลุ่มโรคกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า channelopathy นะครับ ก็คือเป็นความผิดปกตินะครับ pathy ก็คือเป็นความผิดปกติอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เติมเข้าไปต่อท้ายกับสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่ในแง่นี้ก็คือเรื่อง channel นะครับ channel ก็คือช่องทางที่ให้พวกเกลือแร่แร่ธาตุที่เมื่อกี้ผมบอกไปเนี่ยมันผ่านเข้าออกนะครับ ทีนี้มันจะมีอยู่โรคกลุ่มหนึ่งเลยที่เจอเยอะมากๆก็คือโรคไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ คนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมีโอกาสเกิดโรค periodic paralysis ได้มากๆเลยนะครับ ในคนกลุ่มนี้มักจะเป็นผู้ชายนะครับ คือไทรอยด์เป็นพิษจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยถ้าสมมุติเป็นไทรอยด์เป็นพิษ จะมีโอกาสการเกิดโรค periodic paralysis ได้มากกว่าผู้หญิงแบบเรียกได้เรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จะเป็นในผู้ชายซะส่วนใหญ่นะครับ โดยเวลาที่เกิดเนี่ยนะครับก็จะมีเหตุผลนำมาก่อนในคนที่เป็นโรคนี้นะครับ ก็คือการออกกำลังกายมากๆนะครับ การที่มีความเครียดนะครับ หรือการไปทานอาหารคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมานะครับ คืออินซูลินนะครับ เวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะอินซูลินมันจะออกมา ทีนี้พอมันออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปทำให้โพแทสเซียมเข้าไปในเซลล์เยอะๆนะครับ ทำให้ปัญหาคือในเลือดเนี่ยจะมีโพแทสเซียมต่ำตามมานะครับ การที่มีโพแทสเซียมต่ำในเลือดมากๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อหัวใจ ส่งผลต่อกล้ามเนื้อทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ นั่นคือปัญหาของการเกิดโพแทสเซียมต่ำจากฮอร์โมนตัวนี้นะครับ แต่ฮอร์โมนอื่นๆ เช่น ฮอร์โมนกลุ่มที่เราเรียกว่าอะดรีนาลีนนะครับ ถ้าออกมาเยอะๆนะครับ มันก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งสามารถกระตุ้นอินซูลินและกระตุ้นอะดรีนาลีนจะทำให้คนไข้เกิดอาการโพแทสเซียมต่ำแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแบบในกรณีนี้นะครับ มันไม่ใช่อัมพฤกษ์ อัมพฤกษ์นี่คือครึ่งซีกนะครับ อัมพาตนี่คือทั้งตัวอย่างนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นได้ในกรณีพวกนี้ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะคนที่มีไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยเจอได้ง่ายกว่านะครับ แล้วเวลาที่เราวินิจฉัยพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดคนไข้ให้ประวัติเลยนะครับ ว่ามันเนี่ยมันจะมีอ่อนแรงเป็นช่วงๆนะครับ จริงๆอ่อนแรงตั้งแต่ในช่วงอายุเป็นเด็กก็ได้นะครับ บางคนก็เป็นวัยรุ่น หรือบางคนเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงของชีวิตที่ออกแรงมากๆนะครับ แล้วออกกำลังกายเยอะๆ หรือว่าบางทีไปกินอาหารมื้อใหญ่ๆ กินข้าวเหนียวนะครับ แล้วมันจะไม่มีแรงเลยหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแรงหมด หรือบางคนกินข้าวเหนียวแล้วลงนอนแล้วตื่นขึ้นมาแล้วขยับตัวไม่ได้นะครับ นี้เจอเจอเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ พอเราเจอแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราทำเราก็จะมีการถามประวัติ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราเจอประวัติแบบนี้ในครอบครัวได้นะครับ มันมักจะถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ที่ทางการแพทย์เราจะเรียกว่า autosomal dominant นะครับ มันหมายความว่าถ้ามีหลายๆคนในครอบครัวเป็นเนี่ย ก็คนนี้ก็จะมีโอกาสที่น่าจะเป็นโรคกลุ่มนี้มากขึ้นนะครับ สามารถถ่ายทอดให้ผู้หญิงได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีคำคำหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมเราเรียกว่า incomplete penetrance นะครับ หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยได้รับยีนตัวนี้ไปแหละ แต่ว่าจะไม่แสดงอาการนะครับจะแสดงอาการในผู้ชายนะครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยคงจะต้องเล่ากันยาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราข้ามไปก่อนนะครับนั้นเวลาที่คนไข้มีประวัติว่าเออมีประวัติครอบครัว มีประวัติว่าไปทำอะไรมา แล้วก็กินพวกคาร์โบไฮเดรตสูงๆนะครับ แล้วเกิดเป็นแบบนี้ หรือบางกรณีบางคนใช้ยายาพ่นโรคหอบนะครับ เช่นยาเวนโทลินนะครับ ยาเวนโทลินเนี่ยมันจะทำให้โพแทสเซียมเข้าไปในร่างกายเข้าไปในเซลล์ได้มากขึ้น ทำให้ในเลือดมันต่ำลงนะครับงั้นบางคนใช้ยาเวนโทลินแล้วอยู่ๆอ่อนแรงไปเลย นี่ก็เคยมีมาแล้วนะครับ พอเราเป็นแบบนี้เราเจาะเลือดเราเจอว่าโอ้โพแทสเซียมมันต่ำมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่าสองมาด้วยซ้ำมาต่ำมากๆนะฮะ พวกนี้เราให้โพแทสเซียมเข้าไปเสริมก็จะหายนะครับอ่าแต่ในผู้ชายก็จะต้องตรวจหาอาการของไทรอยด์เป็นพิษเสมอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายเนี่ยมักจะมีอาการไทรอยด์เป็นพิษนำมาก่อน เช่น มีอาการที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับ น้ำหนักลดลงนะครับ ขี้หงุดหงิดขี้ร้อนนะครับ ทั้งๆที่อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนก็รู้สึกว่าร้อนนะฮะ ทั้งนั้นเข้าไปในห้องแอร์คนอื่นเขาหนาวกันไอ้นี่ร้อนอยู่คนเดียวนะครับ อาจจะมีขับถ่ายอุจจาระบ่อยขึ้นนะครับ มีมือสั่นใจสั่นนะครับ ถ้าเราเอามือมาวางอย่างเงี้ย คนพวกนี้เขาจะมือสั่นอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องคิดนะครับว่าเอ๊ะอาจจะมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ แต่บางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ เราจะต้องเจาะฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อตรวจดูว่ามีภาวะนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเรารักษาไทรอยด์เป็นพิษหาย อาการพวกนี้ก็จะไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ แต่บางคนไม่ได้เป็นเพราะว่าไทรอยด์เป็นพิษ มันเป็นเพราะว่ามีเรื่องของ channel หรือช่องทางของเกลือแร่พวกนี้ที่มันผิดปกติไป แล้วทำให้โพแทสเซียมมันต่ำด้วยเหตุผลเดียวกันกับของกรณีไทรอยด์ก็คือถ้าออกกำลังกายมากๆนะครับ หรือไปเครียดมากนะฮะ หรือว่ามีการรับประทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะครับ ในคนกลุ่มพวกนี้เนี่ย เราก็อาจจะ จำเป็นจะต้องบอกว่าเอออย่างนั้นก็ต้องเลี่ยงการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ เลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆมากๆนะครับอ่าพวกนี้ก็ต้องเลี่ยงไปนะแล้วอาจจะให้มีการทานโพแทสเซียมเสริมนะครับ อาจจะเป็นในรูปของยาหรือในรูปของผลไม้ เช่น พวกกล้วยส้มอย่างเงี้ยนะครับ จะมีโพแทสเซียมที่มันสูงก็อาจจะทานพวกนี้เสริมนะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นบ่อยเนี่ย เราก็จะมีมียาบางกลุ่มซึ่งให้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ค่าโพแทสเซียมในร่างกายนะครับ มันจะสูงขึ้นนะครับ เช่นยาขับปัสสาวะบางตัว ยาชื่อ สไปโนโรแลคโตนนะครับ พวกนี้เป็นต้นนะครับ ในทางการแพทย์เราก็จะสามารถให้ได้นะ ส่วนในคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยนะครับ เอ่อ เราให้ยาไปในตอนแรกเนี่ย ไทรอยด์จะยังไม่กลับมาเป็นปกติ ดังนั้นอาจจะต้องมีการให้พวกยาต่างๆเสริม เช่นโพแทสเซียมเสริมนะครับ ยากลุ่มที่ไปป้องกันไม่ให้โพแทสเซียมมันเข้าไปในเซลล์เยอะเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นยาชื่อว่าโพรพราโนลอลนะครับ เป็นต้นนะฮะ กลุ่มพวกนี้เราก็จะให้เสริมในขณะที่ไทรอยด์มันยังกลับไม่เป็นปกตินะครับ อ่าแต่สองภาวะนี้ก็คือจะมีโพแทสเซียมต่ำในร่างกายนะครับ มันยังมีอีกกรณีหนึ่งคือตรงกันข้ามเลยครับโพแทสเซียมมันจะสูงนะครับอ่าโพแทสเซียมจะสูงแต่ตรงกันข้ามกับกรณีแรกนะครับ กรณีพวกนี้เนี่ยคือ มันมาเหมือนกันเลยครับ มีเหตุผลคล้ายๆกันยกเว้นอย่างเดียวก็คือว่า ถ้ากินคาร์โบไฮเดรตสูงเนี่ยมันจะช่วยนะครับอ่าเพราะโพแทสเซียมออกมาเยอะๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่จำเป็นเฉพาะโพแทสเซียมน้อยแล้วมันถึงจะอ่อนแรง ถ้าโพแทสเซียมเยอะเกินไปก็อ่อนแรงได้นะครับ แล้วสิ่งที่จะไปทำให้โพแทสเซียมมันลดลงในร่างกายก็จะทำให้คนเหล่านี้ที่มีโพแทสเซียมสูงในร่างกายแบบกรณีนี้นะดีขึ้น เช่น ถ้าเรากินอาหารคาร์โบไฮเดรตมันก็จะไปป้องกันไม่ให้โพแทสเซียมสูงนะครับ ซึ่งมันจะดีในกรณีนี้แต่จะไม่ดีในสองกรณีแรกนะครับ เพราะสองกรณีแรกคือโพแทสเซียมต่ำยิ่งกินคาร์โบไฮเดรตมันยิ่งต่ำนะครับอ่าแต่ในกรณีนี้คือยิ่งกินคาร์โบไฮเดรตมันยิ่งทำให้มันไม่ต่ำทำให้มันไม่สูงเกินนะครับ อันนี้อาจจะพูดแล้วงงนิดหนึ่งนะ แต่ว่าคนกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นได้ตั้งแต่ในเด็กเลยนะครับ มีข้อแตกต่างกัน สองสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าสมมุติว่าเราตรวจร่างกายเนี่ยจะมีภาวะอันหนึ่งเรียกว่า myotonia นะ myotonia ภาษาการแพทย์ก็คือเป็นถ้าเรามีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อแล้วมันจะไม่ค่อยคลายตัวมันจะคลายตัวช้านะครับอ่าพวกนี้จะคลายตัวช้านะ ก็จะเรียกว่า myotonia แต่ที่เหลือๆเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าจะค่อนข้างไม่ต่างกันต้องเจาะเลือดดูแล้วก็เจอว่าเออมันมีภาวะโพแทสเซียมในร่างกายมันสูงนะครับซึ่งพวกนี้วิธีในการรักษาก็จะต้องตรงข้ามกับสอง สองอันแรกนะครับก็คือหนึ่งเราเน้นให้เขา กินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะหน่อยนะครับการออกกำลังกายนี้จะเหมือนกันนะครับอย่าออกกำลังกายหนักทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดที่โพแทสเซียมต่ำหรือสูงการออกกำลังกายหนักๆจะยิ่งทำให้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้บ่อยขึ้นนะครับ คือคนพวกนี้บางทีกล้ามเนื้ออ่อนแรงอาจจะมีประมาณสักเดือนสองเดือนครั้งแต่บางคนก็เป็นมันทุกอาทิตย์เลยนะครับบางทีอาทิตย์ละหลายๆครั้งก็มีนะครับก็ต้องระวังนะครับ ส่วนยาก็จะเป็นยาที่ทำให้โพแทสเซียมในร่างกายมันจะลดลงนะครับเพราะว่าคนพวกนี้โพแทสเซียมในร่างกายสูงแล้วก็อาจจะให้ยาขับปัสสาวะบางอย่างที่ทำให้ค่าโพแทสเซียมในร่างกายมันต่ำลงได้นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยโรคกลุ่มนี้ทำไมผมถึงพูดมันเป็นเพราะว่ามันเจอที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศในแถบเอเชียค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วถ้าเป็นผู้ชายแล้วเป็นแบบนี้มีประวัติครอบครัวเราจำเป็นจะต้องตรวจหาไทรอยด์เป็นพิษเสมอแล้วจะต้องรักษาเรื่องไทรอยด์เป็นพิษมันถึงจะไม่เป็นอีกนะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดอยู่ๆอ่อนแรงแล้วท่านลุกไม่ขึ้นแล้วเกิดบ้านไฟไหม้แล้วท่านลุกออกไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็แย่เลยถูกไหมครับอ่า ฉะนั้นมันก็มีภาวะนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็คนไหนซึ่งเป็นผู้ชายแล้วก็เคยมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยบางครั้งจะมาด้วยอาการอ่อนแรงนะครับเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับบางคนก็บอกว่าไอ้นี่อู้งานหรือเปล่านะครับบอกว่าเฮ้ยไทรอยด์เป็นพิษมันก็ต้องอ่อนแรงเป็นธรรมดาซึ่งจริงมันก็ถูกนะครับไทรอยด์เป็นพิษบางคนจะมีอาการเพลียง่ายนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยนะครับคือ แทบจะกระดิกตัวไม่ได้อยู่กับเตียงแล้วจะลุกขึ้นจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเขาไม่ได้แกล้งนะครับเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะต้องเอาไปตรวจนะครับโอเควันนี้ก็มาคุยให้ฟังเท่านี้นะครับใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ